สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูจากบอนสีค่ะที่มีชื่อว่า รัศมีเงินนะคะ บอนสีรัศมีเงินนี้นะคะจะเป็นบอนป้ายนะคะแล้วก็จะแผลงมาจากอัปสรสวรรค์นะคะ นะคะแล้วก็ มีความสวยงามนะคะก็คือจะป้ายเป็นสีเขียวเข้มเห็นไหมคะ นะคะแล้วก็ บางพื้นใบก็จะกัดเป็นสีชมพูนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่ป้ายนะคะเขาจะเป็น นางฟ้านะคะนางฟ้าจำแลงนั่นนะคะ นะคะแต่ถ้าเป็น ป้ายเขียวแบบนี้นะคะเขาจะมีชื่อว่ารัศมีเงินนะคะ ราคาก็จะสูงกว่า นางฟ้าจำแลงนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับบอนสีที่แผลงมาจากอัปสรสวรรค์นะคะก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะคะอะอย่างเช่นชายชนนะคะ แล้วก็จะมาพรหมพิมานนะคะแล้วก็รัศมีเงินนะคะ แล้วก็อีกหลายตัวมากมายนะคะที่ป้าแต้ไม่ได้กล่าวมานะคะ ซึ่งรัศมีเงินนี้นะคะถ้าเลี้ยงน้องนะคะให้มี ใบที่ใหญ่แล้วก็อายุโตเต็มวัยนะคะจะสวยงามมากเลยนะคะ ไม่แพ้ชายชนเลยนะคะแล้วก็จะมีราคานะคะ ที่สูงกว่าชายชนนะคะสำหรับบอนสีรัศมีเงินนะคะ เห็นไหมคะจะมีการป้ายเขียว เด่นชัดมากเลยนะคะ สำหรับ ต้นนี้นะคะ สวยงามนะคะสำหรับบอนสีรัศมีเงินนะคะวันนี้ป้าแต้ก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะคะให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ ลักษณะก้านใบนะคะแล้วก็ลำต้นก็เป็นสีเขียวนะคะ สวยงามค่ะสำหรับบอนสีรัศมีเงินนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้ก็สั้นๆนะคะก็อยาก แนะนำเพื่อนๆนะคะที่ รักบอนสีทุกท่านนะคะแล้วก็สะสมบอนป้ายนะคะรัศมีเงินนี้ก็จะเป็น ตัวหนึ่งนะคะที่น่าเก็บนะคะอ๋อแล้วก็ลืมพูดไปนะคะว่ารัศมีเงินนะคะจะไปคล้ายๆกับบอนสีนางพญานะคะบอนสีนางพญาก็จะมีลักษณะป้ายเขียวเป็นแบบนี้เช่นกันนะคะเพื่อนๆนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้นะคะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะและก็ให้ความรู้กับเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีนะคะ ได้มารู้จักบอนสีค่ะที่มีชื่อว่ารัศมีเงินนะคะชื่อดีเป็นมงคลนะคะปลูกติดบ้านไว้นะคะ ในบริเวณบ้านของเราก็จะเป็นเขต ที่ มีเงินทองไหลมาเทมานะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ปลูกไว้ก็ดีอยู่แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆนะคะ อ่าคลิปนี้นะคะก็ต้องอขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก่อนจากลากันไปอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามช่องป้าแต้ story ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ